สวัสดีครับวันนี้เจอผมทีมงานลังน้ำขุ่นนะครับวันนี้จะทำการยิงปลานะครับ ครับดูลูกทีมครับวันนี้ น้องลายพอยต์ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ตัวจริงครับตัวจี๊ดตัวจี๊ด วันนี้กูจะลงน้ำไหมครับ
ลงครับลง
เออดูครับผม แม่บ้านใจกล้าครับวันนี้ก็มาครับ นะครับพ่อบ้าน
เดอะแบก
วันนี้จะเอาตัวใหญ่ไหมครับ
วันนี้ขอสักสองขีด
สองขีด
สถิติสองขีด
โอเคครับผม เดี๋ยวชมคลิปใต้น้ำเลยนะครับผม ครับ จวดครับพี่น้องจวดครับจวด กดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ขึ้นน้ำแล้วนะครับผม ส่งงานครับส่งงานนะครับหมายนี้ครับ ดูนะครับ
นี่ครับ
ดูครับส่งงานครับ ทีมงานจีหอย
สู้ความหนาวไม่ไหว
อีอะของแต่ ดูนะครับผม หอยตัวเบลเลอร์นะครับผม
อ่าอะไรเนี่ย
นะครับ
เต้
ส่งงานนะส่งงานครับ ไม่เล็กนะครับ
เอาเอามือวัดด้วยพี่
จับได้เลยครับผมดูครับผมดูปากดูปากให้ดูปากครับ นะครับผม
ปากอย่างกับกระเทยควาย ปากโคตรใหญ่ มึงไปทำอะไรมา
แต่ละตัวครับของจริงต้องมีรูครับ นะครับผม
ตัวเมียอยู่ด้วยกันแล้วก็มีลูกมันด้วย
ดูครับถังครับถัง นะครับ ดูนะครับ
สงสารลูกมัน
ดูนะครับถัง
เคยยิงไปรอบนึง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับให้กับทีมงานน้ำคุณนะครับหลังน้ำคุณด้วยนะครับครับผม